คำเตือนนะครับ คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในตอนที่หนึ่งนะครับ ไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันก่อนนะ โลกนี้นะครับเป็นโลกแห่งเวทมนต์นะฮะ มีทั้งเวทมนต์ที่ยกของได้นะครับ เวทมนต์ที่เสกของมาจากความว่างเปล่านะฮะ ทุกๆคนเนี่ยใช้เวทมนต์ได้เหมือนเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นโลกที่ใช้เวทมนต์ในชีวิตประจำวันนะครับ เหมือนเป็นเรื่องปกติเลยนะ เป็นโลกที่เชื่อว่าเวทมนต์นะครับคือสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยประทานมาให้นะ โดยเวทมนต์นะครับจะเป็นสิ่งที่กำหนดสถานะทางสังคมนั่นเอง และโลกนี้นะครับมังกรบินอยู่บนท้องฟ้านี่ถือเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะ และตอนนี้นะครับในป่าลึกแห่งหนึ่งนะฮะก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับกำลังยกเวทอยู่นะครับ ซึ่งพอยกเสร็จนะครับไอพี่แกก็หยิบชูครีมมากินนะครับบอกกินชูครีมหลังการฝึกกล้ามเนื้อนี่มันอร่อยกันคนละเรื่องเลยแฮะ แล้วภาพก็ตัดมาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในบ้านเนี่ยมีคุณตาคนหนึ่งกำลังใช้เวทมนต์อยู่นะฮะ ซึ่งคุณตาคนนี้นะครับชื่อว่าเรโก้เบิร์นเดสนะฮะ คุณตาเนี่ยก็อาศัยอยู่กับลูกชายสองคนในป่าที่ห่างไกลนะครับ เป็นตาแก่อายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะที่แสนจะชิคแล้วก็ elegance อืมอวยตัวเองแล้วไอ้เจ้าคุณตานี่นะครับตอนหนุ่มๆเนี่ยก็เป็นคนที่บ้าบินอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าพอแก่ไปเดี๋ยวก็ปงแล้วนะ แต่พูดยังไม่ทันจบนะครับ ตอนนี้มีคนพังประตูเข้ามานะฮะ คุณตานี่ร้องเลยนะครับ เฮ้ยประตูกูประตู ซึ่งคนที่เข้ามานะครับก็คือไอ้พ่อหนุ่มที่ไปยกเวทมานั่นเองนะฮะ ไอ้เจ้าพ่อหนุ่มก็บอกเออคุณตาเนี่ยผมกลับมาแล้วนะ ซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้นะครับเขาก็ชื่อมัชนะฮะ คุณตานี่โวยวายนะครับบอกทำไมต้องพังประตูเข้ามาเนี่ยเออเปิดดีๆก็ได้ แต่เจ้ามัชบอกนะครับบอกเออผมจำไม่ได้นะว่าประตูนี้มันเป็นแบบเปิดหรือว่าแบบเลื่อนนะก็เลยพังเข้ามาเนี่ย <laughs> เหี้ยกวนตีนนะไอ้เจ้ามัชก็บอกเออผมขอโทษนะ คุณตานี่เอือมเลยนะครับบอกไม่เป็นไรนะเออสำนึกผิดก็พอแล้วนะ <laughs> เอือมแล้วนะฮะและเจ้ามัชนะครับเจ้าประตูที่พังออกไปข้างนอกนะครับแต่ออกไม่ได้นะครับติดขอบประตูนะฮะคุณตาที่บอกเลยเฮ้ยไอ้มัชมึงก็หมุนก่อนสิว่าหมุนหมุนหมุนไอ้เจ้ามัชหันมาถามว่าอะไรนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้ยินเลย ว่าแต่ทำไมประตูนี้มันออกไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้เจ้าคุณตาที่บอกก็หมุนก่อนสิโว้ยหมุน แต่ไม่ทันได้หมุนนะครับประตูแตกก่อนนะฮะสุดท้ายนะครับไอ้คุณตานี่เอือมเลยไอ้เฮียมัด <laughs> มึงไอ้มัดน้องมัชของเราก็บอกขอโทษนะคุณตาผมขอโทษไอ้เจ้าคุณตาที่บอกเลยไอ้มัชเอาที่มึงสบายใจเลย <laughs> ไอ้สัตว์ แล้วตอนนี้นะครับคุณตากับน้องมัชของเรานะครับก็มายืนคุยกันแล้วนะฮะคุณตาเนี่ยถามเอ้ยมัชเนี่ยฝึกตามเมนูวันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมน้องมัชของเราก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยว่าแต่นะคุณตาผมสงสัยมานานแล้วว่าทำไมอ่ะต้องให้ผมฝึกกล้ามเนื้ออย่างเดียวล่ะคุณตาก็สีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนะครับเออเพราะว่านะเพราะว่าแต่คุณตาก็ไม่ได้พูดไปนะครับแต่มันคิดนะฮะเพราะว่ามัชคุงนะครับไม่เหมือนเด็กทั่วไปนะครับไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้นะฮะก็เลยให้ฝึกกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับทางด้านมัชคุงก็สงสัยนะครับตอนนี้เอียงคอแล้วนะฮะแต่ว่าคุณตานะครับก็บ่ายเบี่ยงนะครับบอกเออเรื่องนั้นช่างมันเถอะนะไว้คุยกันทีหลัง และตอนนี้นะครับคุณตาจะออกไปข้างนอกนะครับก็เลยฝากมัชคุงดูแลบ้านนะฮะคุณตาก็บอกนะครับมัชคุงเนี่ยเอออย่าไปทำลายประตูนะมัชคุงก็บอกวางใจได้เลยครับเนี่ยผมเนี่ยจำวิธีซ่อมได้อยู่เออเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวคุณตานี่โวยวายเลยนะครับบอกเฮ้ยแทนที่จะจำวิธีซ่อมประตูนะจำวิธีเปิดปิดประตูแทนทีเถอะและตอนนี้นะครับคุณตาก็จะออกไปข้างนอกแล้วนะครับคุณตาก็บอกเออถึงจะบอกไปหลายรอบแล้วนะมัชแต่ยังไงเนี่ยตอนที่ข้าไม่อยู่นะ เจ้าก็ห้ามเข้าไปในเมืองเด็ดขาดเลยรู้ไหมมัชคุงนี่ก็บอกเออผมเข้าใจแล้วผมไม่ไปหรอกนะ คุณตานี่ก็โอ้ยเด็กดีมัชคุงเนี่ยเด็กดีจริงๆเนี่ยเป็นเด็กที่ซื่อตรงดี แล้วพอคุณตาไปนะครับไอ้มัชคุงก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมาดูนะฮะซึ่งไอ้กระดาษแผ่นนี้นะครับมันเขียนว่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะตัดภาพไปอีกทีนะครับตอนนี้มัชคุงวิ่งแล้วนะครับเอาเฮ้ยไหนบอกว่าเข้าใจแล้วไงคุณตาไม่ออกบ้าน <laughs> ตอนนี้วิ่งแล้วนะฮะมัชคุงก็บอกขอโทษทีนะตาเนี่ยพอดีกองทัพอะมันต้องเดินด้วยท้องนะอ๋อ ดูเหมือนว่ากระดาษมันจะเป็นเมนูอาหารนะฮะและแล้วตอนนี้นะครับมัชคุงก็เข้ามาในเมืองเรียบร้อยแล้วนะฮะน้องมัชของเราก็มองซ้ายมองขวานะครับบอกอุ้ยนั่นก็เวทมนต์นะนี่ก็เวทมนต์แล้วตอนนี้นะครับมัชคุงก็เดินมาถึงร้านที่มันอ่านใบปลิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งกลิ่นมันก็หอมมากนะครับมัชคุงนี้ได้กลิ่นปุ๊บนี่กำหมัดเลยอืมหอมมากเลยซึ่งเมนูที่มัชคุงนะครับมาซื้อก็คือชูครีมนั่นเองนะครับมัชคุงบอกว่าเอาชูครีมจำกัดจำนวนเจ็ดชิ้นครับแต่ว่าพอจ่ายเงินนะครับมัชคุงเนี่ยมันกำเหรียญแน่นไปหน่อยนะครับเหรียญนี่งอหมดเลยนะฮะมัชคุงบอกว่าชิบหายแล้วเนี่ยตื่นเต้นเกินไปหน่อยนะก็เลยเผลอกำซะแน่นเลยเหรียญงอหมดเลยพนักงานร้านชูครีมนี่บอกไอ้เหี้ยคนปกติที่ไหนเนี่ยเขากำเหรียญแล้วมันงอแบบนี้วะแต่ครับแต่มัชคุงของเรานะครับบอกเออขอโทษนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดัดเหรียญคืนให้นะแล้วแม่งก็หยิบเหรียญไปดัดครับไอ้เหี้ย <laughs> กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะมัชคุงก็บอกว่าเท่านี้ก็พอใช้ได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยไอ้พนักงานร้านนี่แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมันน่ากลัวจังเลยวะอันนี้เนี่ยมันเรื่องโกหกใช่ไหมเนี่ยมันโกหกใช่ไหมแต่ระหว่างที่มัชคุงนะครับกำลังรับของนะครับมันก็มีลมพัดมานะครับทำให้หมวกฮูดมันหลุดนะฮะพอฮูดมันหลุดนะครับคนรอบๆข้างก็ตกใจกันหมดเลยนะครับบอกเฮ้ยทำไมคนนี้เนี่ยมันไม่มีแผลบนหน้าล่ะเออมันไม่มีรอยแผลซึ่งคนทั้งเมืองนะครับจะมีรอยแผลบนหน้านะครับอย่างน้อยก็หนึ่งเส้นนะครับแต่ว่าไอ้เจ้ามัชคุงนี่ไม่มีเลยนะฮะไอ้เจ้าพนักงานทำชูครีมนี่บอกเลยนะครับเออคุณลูกค้าครับอย่าบอกนะว่าคุณน่ะไอ้เจ้ามัชคุงนี่หันหน้ามามองเลยนะครับเออมีปัญหาอะไรเนี่ยเออไอ้เจ้าพนักงานร้านก็ขอโทษนะครับไม่มีอะไรครับแล้วภาพก็ตัดมานะครับเทพประธานปีนี้นะครับได้ถูกรับเลือกแล้วนะครับซึ่งผู้ที่ถูกเลือกเนี่ยคือเรนเอ็มนะครับนักเรียนชั้นปีที่สองนะฮะจากโรงเรียนเวทมนต์อีสตันนะครับที่เป็นโรงเรียนชื่อดังของโลกเวทมนต์นะฮะและนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้าเรนเอ็มนะครับผมว่าแต่ไอเทพประธานนี่มันคืออะไรล่ะเนี่ยซึ่งไอฉายาเทพประธานนะครับมันจะเป็นฉายาที่มอบให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยมที่สุดในแต่ละปีนะฮะก็อารมณ์ feel ประมาณว่าเป็นนักเรียนดีเด่นนั่นเองนะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นของไอ้เจ้าเรนเอ็มนะฮะและผู้ที่ได้รับเลือกเป็นเทพประธานนะครับก็จะได้เลื่อนขั้นนะครับเป็นระดับขุนนางเลยนะและยังได้เงินช่วยเหลืออีก หนึ่งพัน ล้านรอนด้วยนะครับซึ่งรอนก็คือสกุลเงินของเรื่องนี้นะฮะซึ่งไอ้คนที่มันอ่านข่าวไอ้เจ้าเรนเอ็มอยู่นะครับก็คือไอ้คนนี้นะครับมันอ่านหนังสือพิมพ์อยู่นะฮะไอ้เจ้าลุงคนนี้ก็บอกเอ้ยดีจังเลยนะเนี่ยไอ้คนที่มีพรสวรรค์เนี่ยเทียบกับฉันแล้วนะกลับต้องมาใช้ชีวิตน่าเบื่อไปวันๆแบบนี้ซึ่งไอ้ห้องที่คุณลุงนี่มันนั่งอยู่นะครับก็มีคนถูกจับไว้ด้วยนะฮะไอ้คนที่ถูกจับก็บอกเลยยกโทษให้ผมเถอะครับผมเนี่ยแค่ขโมยของนิดหน่อยเองนี่ครับไอ้เจ้าคุณลุงนี่หันมามองเลยนะครับบอกฮะเนี่ยอย่ามาพูดอะไรเลอะเทอะนะแกนะดันมาเพิ่มงานให้ฉันเนี่ยเพราะความผิดเล็กน้อยของแกฉันเนี่ยจะทำให้แกรู้สึกเสียใจจนไม่กล้ามารบกวนฉันอีกเป็นครั้งที่สองเลยแต่จู่ๆนะครับก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมานะฮะพอไอ้คุณลุงรับนะครับมันก็บอกว่ามีอะไรเนี่ยเออฉันกำลังยุ่งอยู่นะไอ้คุณลุงก็ตกใจเลยฮะอะไรนะเนี่ยมันมีเด็กที่ไม่มีรอยแผลรอยปานอยู่บนหน้าโผล่มาในเมืองอย่างนั้นเหรอซึ่งก็น่าจะหมายถึงมัชคุงนะครับทางด้านมัชคุงนะครับตอนนี้เดินกินชูครีมสบายใจเฉิบเลยนะครับไม่สนรอบข้างเลยนะไอ้เจ้ามัชคุงก็บอกนะครับเนี่ยรู้สึกนะว่าผู้คนรอบข้างเนี่ยมันเอะอะมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ <laughs> ไม่รู้ตัวเลยเหรอไอ้เจ้ามัชคุงมันก็คิดถึงคำพูดของคุณตานะครับที่บอกว่าห้ามเข้าเมืองนะครับมันก็บอกเออขอโทษนะตาแต่ว่าผมเนี่ยคุ้มแล้วนะที่ได้เข้ามาในเมืองเออได้กินชูครีมแล้วไอ้นี่เนี่ยมันไม่ใช่ชูครีมธรรมดานะมันเป็นกรอบบินชูครีมยังไงล่ะไอ้เจ้ามัชคุงก็เดินกินชิวเลยนะครับอืมอร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบยแต่ปรากฏว่าเดินไปชนกับคนคนนึงเข้านะฮะมัชคุงก็ขอโทษนะครับแต่ว่าคนที่เดินไปชนนี่เหมือนจะเป็นอะไรเนี่ยตำรวจเหรอฮะมันก็บอกว่าเอ้ยทำบ้าอะไรของแกวะชูครีมนี่ติดเสื้อเลยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตำรวจคนนี้จะเมาด้วยนะครับมันบอกเนี่ยฉันกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะเว้ย <laughs> แต่มือนี่ถือเหล้าเลยนะไอ้เจ้าตำรวจคนนี้ก็บ่นใหญ่เลยนะครับบ่นนู่นบ่นนี่นะฮะแต่ว่าไอ้มัชคุงก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับแถมไม่พอนะครับมันบอกว่าเนี่ยเออคุณตำรวจครับเนี่ยกินชูครีมไหม <laughs> ดูแล้วคุณเนี่ยน่าสงสารนะเออกินชูครีมนี่ไหมล่ะไอ้เจ้าตำรวจก็บอกเนี่ยฉันดูน่าสงสารอย่างนั้นเหรอเนี่ยแล้วแกเนี่ยให้ฉันกินชูครีมที่กัดแล้วเนี่ยนะไอ้เจ้าตำรวจนี่ปัดชูครีมทิ้งเลยนะฮะแล้วก็บอกว่านะครับเนี่ยแกคิดจะให้ชูครีมกัดแล้วกับฉันเนี่ยนะเนี่ยแกคิดจะจุบกับฉันทางอ้อมหรือไงหรือว่าแกเนี่ยอยากจะ fight กับฉันเอออยากใส่เดี่ยวหรือเปล่าถ้าแบบนี้นะก็เหมือนแกเนี่ยเป็นศัตรูกับประเทศเลยนะว่าแต่เนี่ยแกจะชดใช้ยังไงทำชุดฉันเปื้อนเนี่ยเออเปื้อนชูครีมหมดแล้วว่าแล้วนะครับไอ้มัชคุงนะครับมันก็ไปดึงเสื้อตำรวจขาดเลยนะฮะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยเอาไปซักให้นะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวถอดดีๆก็ได้ไปดึงเสื้อเขาขาดทำไมเนี่ยไอ้เจ้าตำรวจนี่ขึ้นเลยนะครับบอกเฮ้ยเนี่ยมันไม่ใช่ชุดแล้วมันขาดแล้วตอนนี้เสื้อฉันน่ะมันกลายเป็นผ้าคีริ้วไปแล้วเว้ยมันขาดหมดแล้วนี่แกทำบ้าอะไรลงไปเนี่ยแต่จู่ๆนะครับก็มีชายปริศนาเดินมานะครับบอกเอ้ยมีอะไรเหรอเทอรี่ซึ่งดูเหมือนว่าคุณลุงคนนี้นะครับจะชื่อว่าแบรดนะฮะซึ่งไอ้คุณลุงแบรดนี่มัน reference มาจากแบรดพิตต์เลยเนี่ยทรงผมกันหน้าตานี่คล้ายๆกันเลยนะฮะไอ้เจ้าแบรดนี่ก็บอกนะครับเอ้ยอย่าโวยวายกับเรื่องไร้สาระจะได้ไหมเนี่ยแต่จะว่าไปนะทำไมแกมาแก้ผ้าอยู่แถวนี้เนี่ยเออไอ้เจ้าตำรวจเทอรี่ก็บอกเออไอ้เด็กคนนี้นะครับเนี่ยมันดึงผมผมขาดเลยเนี่ยเสื้อขาดเลยเจ้าแบรดก็มองไปนะครับอู้เด็กคนนี้เองเหรอที่มันไม่มีแผลบนหน้าเนี่ยเออเดินกินชูครีมชิวเลยไอ้เจ้าแบรดก็กำลังจะเดินไปหามัชคุงนะครับแต่ปรากฏว่านะครับคุณตาโผล่มาจากไหนไม่รู้นะครับลากมัชคุงออกไปเฉยเลยนะฮะไอ้แบดคุงนี่งงเลยนะครับไอ้ตานี่ใครวะเนี่ยแล้วมันก็หัวร้อนนะครับบอกไอ้ถึงจะน่ารำคาญไปสักหน่อยนะแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสแจ้งเกิดที่ดีเลยหลังจากนั้นนะครับไอ้เจ้าแบดมันก็หยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมานะครับเริ่มไล่เวทนะฮะซึ่งเวทที่ไอ้เจ้าแบดมันไล่นะครับก็คือเวทติดตามนะครับติดตามคุณตากับมัชคุงไปนั่นเองนะฮะตัดภาพมาที่ฝั่งคุณตากับมัชคุงนะครับตอนนี้นี่อยู่ที่บ้านแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้คุณตาก็ด่ามัชคุงอยู่นะครับบอกเนี่ยข้าบอกกี่ครั้งแล้วนะว่าห้ามเข้าไปในเมืองโดยพลการนะมัชคุงไอ้มัชคุงก็ขอโทษแต่โดยดีนะครับหน้านี่จ่อยเลยนะฮะไอ้เจ้าคุณตาก็เห็นมัชคุงจ่อยนะครับก็บอกโอเคจะไม่ด่าเพิ่มแล้วแล้วกันยังไงแล้วก็นะเพื่อเป็นการลงโทษเนี่ยมัชคุงนะไปทำตามเมนูที่ให้ฝึกเมื่อเช้าเลยอีกสักรอบแล้วกันนะมัชคุงก็บอกเข้าใจแล้วครับแล้วก็นี่นะครับเนี่ยชูครีมอันนี้เนี่ยของคุณตานะครับมุ้ยเด็กดีนะครับซื้อฝากคุณตาด้วยนะฮะแล้วมัชคุงนะครับก็ไปฝึกตามตารางตอนเช้านะครับอีกรอบนึงนะฮะแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวประตูมัน มันติดเทปกาวที่ประตูแล้วเนี่ยแล้วคุณตาเหมือนจะสังเกตเห็นนะครับไอ้เจ้ามัชคุงกำลังจะออกประตูนะครับชิบหายแล้วเพิ่งซ่อมเสร็จนะฮะคุณตานี่รีบพุ่งมาเปิดประตูให้มัชคุงเลยนะครับเพิ่งซ่อมเสร็จนะครับเกือบเจ๊งอีกรอบแล้วนะฮะและตอนนี้นะครับมัชคุงก็ออกไปฝึกในป่าแล้วนะครับไอ้เจ้าคุณตาก็บอกอืมเจ้ามัชคุงเนี่ยมันคงถึงวัยที่อยากออกไปเผชิญโลกภายนอกแล้วสินะซึ่งที่ผ่านมานะครับคุณตาเนี่ยมันเห็นแก่มัชคุงนะครับก็เลยออกจากตัวเมืองมานะฮะแล้วก็มาหมกตัวอาศัยกันอยู่ในป่านะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับไอ้พวกตำรวจเวทเนี่ยมันดันมาเจอตัวมัชคุงซะแล้วนะแต่เหมือนว่าคุณตาก็จะวางแผนรับมือไว้อยู่นะครับก็บอกอืมคงต้องเร่งมือแล้วสินะแต่ว่าพอหันไปที่หน้าต่างนะครับก็เจอนกเวทตัวหนึ่งนะฮะไอ้เจ้าคุณตาก็บอกเฮ้ยนกตัวนั้นนี่มันพูดไม่ทันขาดคำนะครับระเบิดลงบ้านเลยนะฮะซึ่งคนที่มานะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับไอ้แบดนั่นเองนะฮะไอ้เจ้าแบดก็บอกโย่ว่าไงคุณตาเนี่ยไอ้เด็กเวรเมื่อกี้อยู่ที่ไหนเหรอไอ้เจ้าคุณตานี่ชิบหายแล้วตัดภาพมาทางมัชคุงนะครับตอนนี้ก็ยกเวทอยู่นะฮะไอ้เชี่ยแต่ความเทพของมันคือนะครับมันเอาบาร์เบลมาหมุนเป็นแบบเหมือนลูกบาสเลย <laughs> เฮ้ยโหดเกินนี่ครับดูความเทพของมันนะครับไอ้เหี้ยนี่ไซตามะหรือเปล่าเนี่ยกระรอกที่อยู่ข้างๆเห็นนะครับถึงขั้นนี่ลูกท้อตกเลยนะครับไอ้เหี้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> โหดเกินซึ่งตารางฝึกของคุณตานะครับพี่มัชแกบอกว่าถ้าเอาจริงนะแค่ห้านาทีก็เสร็จหมดแล้วนะฮะซึ่งพี่มัชของเรานะครับก็ใช้เวลาห้านาทีในการฝึกนะครับตอนนี้ฝึกเสร็จแล้วนะครับกำลังเดินกลับบ้านแล้วนะฮะพี่มัชของเราก็เดินชิลมาเลยครับเนี่ยร้องเพลงมาด้วยนะครับคีก็คือชูครีมนะเออครีก็คือชูครีมแล้วก็กำลังจะเปิดประตูบ้านนะครับแต่ปรากฏว่าได้ยินเสียงมีคนอยู่ข้างในนะครับกำลังคุยกับคุณตาอยู่นะฮะซึ่งตอนนี้นะครับไอ้เจ้าแบล็กก็จับคุณตาไว้นะฮะมันบอกว่าเนี่ยคุณตารู้นะก็เลยปกปิดเรื่องของไอ้เด็กนั่นเอาไว้ใช่ไหมล่ะรู้ไหมว่าทำไมเนี่ยโลกเวทมนต์ของเรานะถึงรุ่งเรืองมาตลอดตั้งแต่อดีตกาลนะก็เพราะพวกเราเนี่ยมีการถอนรากถอนโคนไอ้พวกสายเลือดชั้นต่ำที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ยังไงล่ะพูดง่ายๆก็คือพวกที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้นะก็ไม่มีสิทธิ์ในการมีชีวิตอยู่ยังไงล่ะแล้วทำไมต้องทำเสียงโหดตามมันด้วยเนี่ย <laughs> เอาล่ะบอกมาซะคุณตาเนี่ยไอเด็กนั้นอยู่ไหนแต่คุณตาก็ยังไม่บอกนะครับบอกไม่รู้เว้ยไอ้เจ้าแบดมันเลยอารมณ์เสียนะครับเล่นคุณตาไปหนึ่งดอกนะฮะแบดมันก็เตือนคุณตานะครับบอกว่าให้ที่หลบซ่อนแก่คนที่ไม่มีปานบนหน้าเนี่ยมันเป็นความผิดร้ายแรงนะตาเออรีบๆส่งตัวไอเด็กเวรนั้นมาได้แล้วนะแต่ว่าคุณตาก็ยังปฏิเสธนะครับก็เลยโดนเล่นไปหนึ่งดอกนะฮะสงสารคุณตานะครับตอนนี้โดนกระทืบอยู่นะฮะไอ้เจ้าคุณตาก็ตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าไม่มีวันบอกที่อยู่ให้แก่พวกนี้เด็ดขาดนะฮะซึ่งสมัยคุณตาเด็กๆนะครับไอ้คุณตาเนี่ยมันก็โดนด่ามาเยอะเช่นกันนะฮะทั้งจากคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ทำงานนะฮะพอทำงานนะครับคุณตาก็ทำผิดพลาดบ่อยนะฮะโดนดุโดนว่าว่าเป็นคนไม่ได้เรื่องมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เด็กจนโตนะครับคุณตาเนี่ยก็ไม่เคยเป็นที่ต้องการของใครเลยนะตอนนั้นนะครับคุณตาเนี่ยคิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยคงจบสิ้นแล้วนะและตอนนั้นเองนะครับคุณตาก็ตัดสินใจนะครับที่จะกระโดดฆ่าตัวตายนะฮะแต่ในขณะที่กำลังจะกระโดดนะครับก็ได้ยินเสียงเด็กทารกร้องนะครับไอ้เจ้าคุณตาก็งงเฮ้ยเสียงเด็กที่ไหนวะเนี่ยไอ้เจ้าคุณตาก็เลยหันหลังเดินกลับมาดูนะครับไอ้นี่มันเด็กทารกนี่นะ แถมไม่พอเนี่ยเด็กทารกคนนี้เนี่ยมันไม่มีปานนะคุณตาก็สงสารนะครับบอกวิเพราะไม่มีปานเนี่ยก็เลยถูกทิ้งเหรอเนี่ยเธอเองเนี่ยก็เหมือนกับฉันสินะเนี่ยไม่มีใครต้องการแต่พอคุณตากอดเด็กทารกคนนั้นไปนะครับเด็กก็หยุดร้องไห้นะครับอยากให้คุณตากอดนะฮะซึ่งในตอนนั้นนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะตั้งแต่เกิดมาของคุณตานะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่ต้องการนะซึ่งตั้งแต่ตอนนั้นนะครับคุณตาก็สาบานไว้เลยนะครับว่าจะปกป้องเด็กคนนี้นะครับแล้วก็จะเป็นพ่อของเด็กคนนี้ตลอดไปนะฮะไอ้เจ้าแบรดก็บอกรีบบอกมาได้แล้วคุณตาเออว่าเด็กเวรนั้นอยู่ไหนแต่คุณตานะครับตะโกนเลยนะครับบอกไปหนีไปมัชหนีไปไอ้เจ้าแบรดก็รำคาญนะครับเลยบอกให้ลูกน้องมาทั้งสองคนนะครับไปตามหาไอ้มัชนะครับรอบๆนี้นะครับมันบอกอยู่แถวนี้แหละไอ้เจ้ามัชน่ะแต่ไอ้เจ้าคุณตาก็ยังตะโกนไม่หยุดนะครับไอ้เจ้าแบดรำคาญเดินเข้าไปกระทืบต่อเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับไอ้เจ้าแบดนี่หงุดหงิดเต็มที่แล้วนะฮะและถึงแม้นะครับคุณตาจะโดนกระทืบไปแค่ไหนนะครับคุณตาก็ยังตะโกนต่อนะครับหนีไปมัชหนีไปไอ้เชี่ยมันคุณตามันโคตรถึกรอบนี้นะครับแบดจะไม่ทนแล้วนะครับแบดร่ายเวทออกมาแล้วนะฮะแต่ตอนนั้นเองครับพระเอกของเราก็มาสักทีนะครับพี่มัชของเรานะฮะไอ้เชี่ยนะครับโผล่ออกมาแม่งอย่างกับวันพันแมนเลยเนี่ยพี่มัชของเราก็พร้อมบวกเต็มที่เลยนะฮะแล้วไอ้เจ้านี่นะครับก็โดนกระชากเสื้อขาดอีกแล้วนะครับไอ้เหี้ยเดจาวู <laughs> เสื้อขาดอีกแล้วเจ้าตัวนี่บ่นเลยนะครับบอกวันนี้เนี่ยรอบที่สองแล้วนะเว้ยจากนั้นก็โดนมัชคุงนะครับตบหน้าแบบดิจิตอลต่อรัวๆนะครับดิจิตอลดิจิตอลนะฮะปิดท้ายด้วย critical ไปหนึ่งดอกนะครับไอ้เจ้านี่นี่ปิวเลยนะฮะคุณตาก็ถามนะครับทำไมไม่หนีไปล่ะมัชแต่มัชคุงนะครับบอกว่าเพราะว่าเนี่ยเป็นครอบครัวยังไงล่ะครอบครัว <laughs> คุณตาเนี่ยเป็นครอบครัวเพียงคนเดียวของผมนะผมขอโทษนะที่พูดอะไรเอาแต่ใจนะตาแต่ก่อนอื่นเลยนะเนี่ยผมจะส่งไอ้พวกเวดีทุกคนนะไปลงนรกซะเชี่ยพี่มัชแม่งโคตรเท่แต่เจ้าแบรดนี่ขำกากเลยนะครับบอกเฮ้ยแกนี่ใช้เวทมนต์ไม่ได้แท้ๆเลยนะเนี่ยแกจะสู้กับฉันได้ยังไงล่ะไอ้เจ้าแบรดนะครับมันเคยอยู่กองทัพรักษาความสงบของกระทรวงเวทมนต์มาก่อนนะแล้วไอ้เจ้าแบรดมันก็ขิงนะครับบอกเนี่ยฉันจะจัดการนายนะไอ้เจ้ามัชเนี่ยภายในสามวินาทีไอ้เชี่ยขิงแบบนี้นี่ศพไม่สวยทุกรายเลยนะฮะแล้วไอ้เจ้าแบรดมันก็เริ่มไล่เวทนะครับเฮ้ยเท่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไปซึ่งไอ้เจ้าลูกน้องมันก็เคมนะครับบอกว่าเวทนี้เนี่ยเป็นเวทขับไล่มังกรเลยนะฮะแต่พี่มัชของเรานะครับก็ยังนิ่งนะครับ <laughs> นิ่งสยบความเคลื่อนไหวไอ้เจ้าแบรสก็เริ่มโจมตีแล้วนะครับบอกเอาไปแดกซะเนี่ยหน้าคอมพาสแต่ปรากฏว่านะครับพี่มัชของเราไม่เป็นหาอะไรเลยนะครับยืนเท่เหมือนเดิมนะฮะไอ้เจ้าแบรดนี่เหวอแดกเลยนะครับไอ้เหี้ยนี่มันขี้โกงเกินไปแล้วเฮ้ยขี้โกงซึ่งภาพที่เจ้าแบรดมันเห็นนะครับก็คือไอ้เจ้ามัชนี้นะครับมันเอามือตบเวททิ้งเลยนะครับไอ้เหี้ย <laughs> โคตรโหดอันนี้มันเวทขับไล่มังกรเลยนะเว้ยเวทเอาไว้สู้มังกรพี่แค่เอามือตบเวททิ้งเลยนะฮะแต่เจ้าแบรดก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับคราวนี้ร่ายเวทใหม่แล้วนะฮะรอบนี้นะครับไอ้เจ้าแบดมันใช้เวทแรงกว่าเดิมนะครับมันก็ร่ายเวทนะครับนาคอมพาสเดียโกลัสแต่ก็ยังทำอะไรพี่เทพมัชของเราไม่ได้นะครับพี่แกตบทิ้งอย่างกระยุงเลยนะฮะแบรดคุงก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับร่ายเวทรัวๆต่อนะฮะแต่รอบนี้นะครับมัชคุงแม่ง <laughs> มาเหนือกว่านะครับไอ้รอบนี้นะครับพี่มัชของเรานะครับแม่งเล่นเป็นวอลเลย์บอลเลยนะฮะไอ้เจ้าแบดนี่ช็อกเลยนะครับไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยตอนนี้เจ้าแบดสติแตกแล้วนะครับร่ายเวทรัวๆแล้วนะฮะแต่พี่เทพมัชของเรานะครับรอบนี้นะครับเอาเวทมาโยนเป็นลูกบอลนี่ <laughs> แถมไม่พอนะครับพี่มัชของเรายังเอาเวทนะครับมาเลี้ยงบอลแบบดิจิตอลดิจิตอลโชว์อีกนะฮะไอ้เจ้าแบดนี่ของคืนเลยนะครับบอกไอ้เด็กเวรนี่มันดูถูกเราชัดๆเลยเนี่ยเอ้ยเอาเวทเราไปเตะบอลเล่นเนี่ย <laughs> แล้วตอนนี้นะครับพี่มัชของเรานะครับก็หยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมานะฮะไอ้เจ้าแบดนี่ชิบหายแล้วไอ้เจ้าหมอนี่นี่มันใช้เวทมนต์ได้งั้นเหรอไอ้เจ้าแบดมันก็เลยรีบกาง barrier ขึ้นมาป้องกันเวทมนต์นะฮะแต่แทนที่พี่เทพมัชของเราจะไล่เวทนะครับมันล่อปาไม้คทามาดื้อๆเลยนะฮะไอ้เจ้าแบดนี่เหวอแดกเลยนะครับไอ้เหี้ยกูไล่ barrier ป้องกันเวทมนต์แม่งล่อปาไม้คทามาเลย <laughs> ช็อกเลยพี่แบดได้บอกเลยนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็นคนปาไม้คทาเหี้ย <laughs> ปกติเขาไล่เวทกันไอ้เหี้ยนี่ล่อปาเลยนะพี่เทพมัชของเราก็บอกนะครับถ้าคราวหน้านะถ้ามายุ่งกับครอบครัวของฉันอีกฉันจะเอาแกตายแน่เออตายแน่นะพี่แบดตอนนี้นะครับคุณตานี่ช็อกไปแล้วนะครับบอกให้ฝึกฝนร่างกายทุกวันเพื่อป้องกันตัวเองนะแล้วทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> แต่ดูเหมือนว่าพี่แบดของเรานะครับจะถูกใจเจ้ามัชนะฮะพี่แบดของเรานะครับก็เลยบอกไอ้มัชว่านะครับเนี่ยเฮ้ยเด็กเวรนะมาทำข้อตกลงกันดีกว่าถ้ายอมฟังคำขอร้องของฉันนะเนี่ยฉันจะทำเป็นไม่รู้เรื่องของแกกับตาแก่ก็แล้วกันในทุกๆปีของประเทศนี้นะจะมีการยกย่องนักเรียนที่เก่งกาจที่สุดให้เป็นเหมือนผู้ที่ได้รับเลือกจากพระเจ้าซึ่งเรียกว่าเทพประธานยังไงล่ะอ๋อไอเทพประธานตอนต้นเรื่องก็คืออันนี้นี่เองนะฮะไอเจ้าแบรดก็บอกนะครับไอแกนะไปเข้าโรงเรียนเวทมนต์แล้วก็ทำให้ตัวเองได้รับเลือกซะเรื่องมันก็ง่ายๆนะถ้าแกถูกรับเรื่องเนี่ยก็จะเท่ากับว่าพระเจ้ายอมรับในตัวแกยังไงล่ะและคนทั้งโลกนะก็จะยอมรับแกเช่นกันแค่ให้ตัวฉันนะได้เงินกับอำนาจที่มาพร้อมกับตำแหน่งนั้นก็พอแล้วและแน่นอนนะว่าฉันจะคอยสนับสนุนแกด้วยแต่คุณตาก็บอกนะครับเฮ้ยมัชเนี่ยอย่าไปฟังมันนะเมื่อกี้มันยังเป็นศัตรูอยู่เลยแต่เจ้าแบรดก็หัวเราะนะฮะไอ้เจ้าแบรดก็บอกว่านะครับจะข้องใจอะไรมันก็เรื่องของพวกแกนะแต่ถ้าปฏิเสธเนี่ยฉันก็จะตามล่าพวกแกไปตลอดชีวิตเลยมันก็จริงนะที่แกแข็งแกร่งเนี่ยมัชแต่ว่าในไอ้ตาแกเนี่ยนะสิการใช้ชีวิตที่ไม่มีความสบายใจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันนะนะจะเข้าเมืองก็ไม่ได้นะก็นะก็แล้วแต่แกจะเลือกแล้วกันจะเลือกชีวิตที่ถูกตามล่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะหรือว่าจะเตรียมใจยอมรับชะตากรรมเพื่อพลิกชะตาชีวิตตัวเองในม้วนเดียวล่ะแต่พูดมาตั้งนานนะครับไอ้เจ้ามัชคุงตอบบอกเอาดีด้วย <laughs> ไอ้คุณไอ้คุณตาบอกเฮ้ยเอาเอาจริงเหรอมัชคุงเอาจริงเหรอคุณตาก็บอกนะครับเนี่ยต้องไปเข้าโรงเรียนเวทมนต์เลยนะแต่มัชคุงบอกเว้ยไม่เป็นไรหรอกตาเนี่ยผมเนี่ยมุ่งมั่นกว่าคนอื่นไปเท่าตัวเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมเนี่ยอยากอยู่กับคุณตาแบบสงบสุขนะเออไอ้เจ้าคุณตานี่ร้องไห้เลยนะครับบอกอุ้ยไม่เป็นเด็กดีจริงๆเลยเนี่ยมัชคุงเนี่ยลูกชายของข้าเลยเด็กดีและแล้วตอนนี้นะครับมัชคุงก็มาที่โรงเรียนเวทมนต์แล้วนะฮะไอ้เจ้ามัชคุงก็ยืนมองโรงเรียนเวทมนต์นะครับบอกเออมีแต่ต้องทำลายสิ้นซากด้วยหมัดนี้อย่างเดียวสินะเนี่ยไอ้โรงเรียนนี้เนี่ย <laughs> และแล้วก็เป็นอันจบตอนที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย